ครับ วันนี้ก็จะมา แกะสินค้า นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น ร้าน dropship นะครับมันสั่งมาจากชิลินโด ที่เขาทำ dropship แต่ผมสั่งใน เว็บ Shopee เนาะ เป็นลักษณะอย่างนั้น ที่สั่งมาก็คือเป็นตัวนี่ครับขาตั้งครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ Made in China สภาพกล่องเป็นแบบนี้นะครับ นำเข้าโดยบริษัทชิลินโดนะครับ หรือเดี๋ยวนี้ชิลินโดขายใน Shopee แล้วผมไม่ได้ดูสังเกตดูนะ ก็เห็นมันโชว์ข้างในก็ มาแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีซองอะไรมาแล้วก็มีที่ ใส่โทรศัพท์ให้ ข้างกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้ งอได้ มาดูวัสดุนะครับ เป็นพลาสติก อันนี้ก็บิดได้แล้วก็หมุนล็อกนะครับ ลักษณะอย่างนั้น ขา นะครับ ตั้งได้ ตรงนี้ก็จะมียาง เล็กๆน้อยๆกันลื่น ก็ ช่วยได้นะครับแล้วก็มีปรับระดับ ได้1 2 3 4 4ระดับนะครับ ต้องกดนะครับ ปรับตัวปรับระดับก็ แน่นหนาดีนะครับ ผมคิดว่าจะลื่นก็ประมาณนี้ ผมจะมาใช้ตั้งโทรศัพท์นะครับเพราะว่า เดิมใช้ GoPro ถ่ายเนี่ยมันก็จะถ่าย เราเวลาจะลงตัดต่อเนี่ยมันตัดต่อในมือถือลำบาก ต้องถ่ายโอนไฟล์ ครับ ตัวที่ยึดโทรศัพท์นะครับเป็นแบบสปริง ไม่ได้ปรับระดับนะ ก็งานพลาสติกก็มีรอย ไม่เรียบร้อยบ้างครับเดี๋ยวต้องใช้ มีดคัตเตอร์กับกรีดนะครับตรงนี้ก็มี บุฟองน้ำ ลองใส่โทรศัพท์มือถือ ใส่ได้ปกตินะครับ แต่ก็ต้อง ด้านหลังเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม power ใช้ได้ปกติ ลองใส่ กรอบเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้ก็ หมุนได้อีกทีนะสมมติว่าเรา บิดโทรศัพท์แน่นแล้วไม่ตรง เราจะพับนี้เราก็หมุนด้านล่างให้มันตรง บิดล็อก ครับประมาณนี้ ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคานะครับ บางคนก็ได้ถูกบางคนก็ได้แพงก็ลองไปดูเอานะครับ ไม่ถึง100 บาท เดี๋ยวเรามาดูขนาดกัน ขนาดเมื่อกลางสุดนะครับปรับอยู่ระดับต่ำสุดนะครับ สูงจากพื้น ครับ ระยะขอบนี่ครับขอบล่างเนาะ ถึงขอบบนนี่ครับ18 เซนติเมตรถ้าขอบล่างนี่ก็12เซนกล้องอยู่ตรงกลางก็ประมาณ15เซนนะนี่สมมุติเอานะถ้ากล้องใครอยู่ข้างบนก็ เกือบ18 17เซนประมาณนั้นนะ นี่กลางสูงสุดนะ แต่อันนี้เราก็สามารถปรับได้แต่มันก็จะไม่มั่นคงถ้าปรับแบบนี้นะครับ กลางสุดกรณีกลางสุดปรับระดับสูงสุดนะครับ ปรับระดับสูงสุดกลางสุดแล้วเนี่ย สูงไปที่ 20นะเพิ่มมาอีก2เซน ในกลางสุดนะแต่โดยปกติมันก็มียางกันลื่นเราก็ถ่ายแบบนี้ได้นะแบบนี้ ถ้าแบบนี้พอที่จะมั่นคงนะฮะมั่นคงเนี่ย สูงสุดนี่ อยู่ที่26เซนติเมตร นะ ปรับแบบมั่นคงละตรงนี้มันก็ฝืดอยู่นะครับพออยู่ได้26เซนติเมตร อันนี้ ระยะยืดสูงสุดนะครับ ขออนุญาต กี่ไม่เห็น สูงสุดนี่ 8.5 เซนนะครับ 8.5 เซน เกือบ9เซนนะครับ 8.6 ประมาณนั้นเผื่อฟองน้ำไว้ด้วย ขนาดความกว้าง นะครับ 5.9 หรือ6เซนติเมตรประมาณนี้ครับ เผื่อใครจะบังกล้อง นะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะผมว่ามัน ก็ดีระดับหนึ่ง นะก็แน่นหนาดี ปรับได้อันนี้ก็หมุนได้นะครับ มีล็อกแน่นหนา อันนี้ตัวล็อกเราก็ไปต่อกับอย่างอื่นได้อีก เกลียวนี่ก็ ต่อกับหัวโกโก้ก็ได้นะผมว่า เกลียวค่อนข้าง standard ทั่วไป ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมว่า ดีระดับหนึ่งตรงนี้มันมีล็อกนะครับก็มีน็อต แปะข้างหลังก็มีกันลื่นนะมันก็ช่วยได้จริงนะฮะอันนี้มันล็อกได้จริงนะครับอันนี้มันเลื่อนไม่ได้นะครับต้องกดมีสปริงออกมาแล้วมันก็จะดัง กรึบนะฮะแล้วมันก็ เข้าออกไม่ได้ นะครับ นะครับประมาณนี้ ก็เล็กกระทัดรัดถ้าจะพกพาเก็บ สุดๆแล้วก็ นี่ครับขนาดนี้ 16 เซนติเมตรไม่ได้ใหญ่มาก รวม กับที่จับโทรศัพท์ ก็ประมาณ 23 เซน 22.5 นะครับ ประมาณนี้ 22.5 ถ้าจะใส่กระเป๋าก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ราคาตามสภาพนะครับ เดี๋ยวลองซิว่าถ้ากางสูตรนะครับ แล้วก็ เอียงแบบนี้ สูงสุด เดี๋ยวเราใส่ก่อน ถ้าเราตั้งปกติ ก็อยู่นะครับ ถ้าเราจะเอียง ข้างนี้กล้องข้างบน อันนี้มัน ค่อนข้างก็ต้องระวังลื่นด้วย ถ้าเกิดเราตั้งแบบนี้ครับไม่อยู่นะครับ ต้องกางให้สุด เพราะว่า จะถ่ายได้แนวตั้งแบบนี้นะครับแบบนี้ ถ้ากางไม่สุดนี่ หมดสิทธิ์เลยครับล้ม ก็ถ่ายได้แบบนี้ ส่วนใหญ่จะใช้ถือถ่ายแบบนี้มากกว่า ตั้งแบบนี้แล้วก็ปรับเป็นเล็กน้อยโอเค ประมาณนี้ โอเค ก็มีเพียงแค่นี้เนาะก็ลองไปใช้ก่อนผมว่า จะดีไม่ดียังไง วันนี้ก็ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ก็ตามราคาตามสภาพนะครับ